สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ผมจะวันนี้ผมจะพามาทำอาหารเช้าในฉบับของผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใส่น้ำก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวนะครับ แล้วก็ใส่พริกไทยดำนะครับ เหนียวละ ก็ใส่ใส่ไข่ที่เราทำนะครับ ก็ใส่ผง ผงมาม่านะครับ ปิดไฟได้เลยครับ แล้วก็แค่คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาม่าที่ผมทำเอง เทลงไปเลยครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับ มาม่าที่ผมต้มเองไปกินกันเลยครับ ก็มาม่าที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ผมขอตัวไป กินก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ